จุงกะสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง เสี่ยเอ็ม jo2 official ครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่บ้านครับ มาเอาของอุปกรณ์ไลฟ์สดนะครับผม ไปไลฟ์สดให้บอสโจ กะไลฟ์ช่วงเวลาเที่ยงครับผม รายการแมวล่า แมวล่ามาแล้ว <laughs> แมวล่าพาเพลินนะครับผม ตอนนี้ครับผมก็กำลังสิออกเดินทางครับผม ขนอุปกรณ์ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เกือบแปดโมงครับผม เดินทางไปบ้านบอสโจก็ ประมาณสามชั่วโมง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ของทั้งรถว่ามีหยังแหน่ อุปกรณ์ไลฟ์สดครับ ชุดกลางๆ ชุดเล็ก ชุดเล็กถึงชุดกลางครับผมพี่น้อง ของในรถก็ใส่หมดอยู่ครับผม ใส่หมด ก็มี switcher switcher แล้วก็ จอ rack มันอยู่ใน rack นะครับ rack switcher แล้วก็จออยู่นำกัน ก็มีสาย สายก็อยู่ในลังที่พี่น้องเห็นครับผม วันนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ครับ ถึงแล้วครับผม วันที่สามสิบเอ็ด เป็นงานเปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผม สาวน้อยลำเพลินโชว์ กะผู้ใดอยู่ใกล้ก็เข้าไปเบิ่ง เข้าไปให้กำลังใจครับ บอสโจ ไปให้กำลังใจกันด้วยครับผม ผู้ใดอยู่ไกล ไปบ่ได้ก็สามารถซื้อบัตรออนไลน์ได้ครับผม รับชมออนไลน์ได้ทางเพจ ซื้อบัตรออนไลน์ สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับผม ฝากพี่น้องด้วยครับ บัตรบ่แพงครับ บัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับผม ไปให้กำลังใจไปให้กำลังใจกันหลายๆครับผม ครับมื้อนี้ก็มาอัปเดตยามเช้าให้พี่น้องเบิ่งครับผม บรรยากาศการ เดินทาง มื้อเช้านี้ มื้อเช้านี่ผมก็ได้ สิเว้าว่ามื้อเช้ารึมื้อคืนดีเนาะ เอามื้อคืนแล้วกันครับผม มื้อคืนนี่ผมก็ได้เดินทางจาก บ้านแพงเนาะครับบ้านบอสโจ กลับมาฮอดโคราชนี่ประมาณ ตีสอง แล้วก็ กลับจากไอ้ ผมไปโคราชไปส่งอาม เพราะว่าอามอยู่พุ่นแล้วก็ผมเอารถไปจอดอยู่โคราช แล้วก็กลับจากโคราชมาฮอดบ้านก็ประมาณตีสี่กว่าครับผมได้นอน ได้นอนนิดนึงก็อิ่มแล้วครับผมนอนนิดเดียวอย่าไปนอนหลายเพราะว่าคันนอนหลายนี่มันบ่ตื่น <laughs> ครับ ก็ได้เวลาเดินทางแล้ว เดี๋ยวพาพี่น้อง ไปบอกกันทั้งรถต่อครับผม ว้ายมื้อนี้ก็มีพลขับครับ ฮึบไป ปีเตอร์โซเชียลตากล้องไทยรถแห่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปกันเลยเฮาสา เที่ยวเปิด จี พี เอส คำว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพง อ่ามันก็จะขึ้นเลย ครับพี่น้องทั้งรถก็สิเสียงดังจักหน่อยเด้อครับผม โอ้ยามเช้านี่คือแบบสมองบ่ไหลเลยสมองบ่ลื่นเลย ใช่ใช่อ่า เดี๋ยวเราออกออกซ้ายออกออกซ้ายเด้อ ช่วงนี้ก็เว้าผิดเว้าถูกเนี่ยขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ครับคอมเมนต์ คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับผม เอ้ย ตื่นเต้นบ่พี่น้อง ถึงมือแล้ว ก็หลังจากที่ทีมงานเฮา ทีมงานบอสโจทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ได้ซ้อมกันอย่างหนัก ตลอดเวลาที่ผ่านมา และก็มีการซ้อมใหญ่สองมื้อ มื้อวานกับมื้อก่อน ครับ ซ้อมใหญ่ก็โอ้ไฟ แสงสีเสียงอลังการหลายครับพี่น้อง ผู้ใดบ่ได้เห็น หรือว่าผู้ใดที่เห็นแล้วอยู่ในไลฟ์สด หรือว่าอยู่ใน YouTube ที่แบบพี่น้องเพิ่นได้ลง ช่องต่างๆเพิ่นได้ลงก็ อันนั้นก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งครับพี่น้องคันอยากเห็นถึงความยิ่งใหญ่อลังการพี่น้องต้องมาเบิ่ง มาเบิ่งมื้อจริงก็คือมื้อนี้ ครับผมมื้อนี้ มาเบิ่งหน้างานก็ได้คือว่า สิเบิ่งไอ้ออนไลน์ก็ได้ครับผมมื้อนี้ก็มีทีมไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งครับผมในกลุ่มปิด อ่าไลฟ์สดโดยทีมบ่าวภูไทยสตูดิโอ ครับ อ่าผมก็สิได้ไปไลฟ์ตอนอ่า กลางเว็นเนาะครับผม กับไทยรถแห่ ทีมไลฟ์ก็จะเป็นทีมไลฟ์ไทยอีสานครับไทยอีสาน ไทยอีสานพี่น้องคู่บุญ <laughs> พี่น้องก็สิเอิ้นสองเสี่ยสองเสี่ย ช่องผมก็สิมีคนมาคอมเมนต์เสี่ยอาร์มช่องเสี่ยอาร์มก็สิมีคนคอมเมนต์เสี่ยเอ็มหลงชื่อกันหมดเลยครับตอนนี้บ่เป็นหยังครับ ชื่อใดก็ได้ครับผม ตอนนี้ก็ จักโมงล่ะเจ็ดโมงอ๋อเจ็ดโมงห้าสิบห้าพี่น้อง ไปฮอดพุ่นก็สิประมาณ สิบโมงห้าสิบห้า สิบเอ็ดโมงครับพอดีมีเวลาเตรียมตัวชั่วโมงหนึ่งก็ โอเคครับเพียงพอ แต่ว่าโดนๆไลฟ์เที่ยมันก็สิ กึกกึกกักแหน่ แต่บ่เป็นหยังครับเฮาทีมงานเฮามาตรฐานครับ ทีมงานคุณภาพอยู่นี่ย่องเจ้าของ <laughs> เออ บ่ได้ตื่นดีอยู่ เป็นไงครับพี่น้องยามเช้าได้หยังกินข้าวน้อคอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อครับ ทางนี้บ่ทันได้กินอยู่เดี๋ยวไปหากินข้างหน้า โอเคครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่มีหยังหลายครับมาคุยกันยามเช้าครับฝากพี่น้องครับผมอีกเที่ยหนึ่งผู้ใดมาได้ก็มาครับที่สนามกีฬากลางบ้านแพงผู้ใดมาบ่ได้ก็สามารถซื้อบัตรเข้าไปชมออนไลน์ครับทางเพจ Facebook ซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับผมมาเด้อครับมาเด้ออย่าว่าบ่มาครับพี่น้องมาเบิ่งความยิ่งใหญ่อลังการมาให้กำลังใจบอสโจสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีแรกครับผมที่แรกของประเทศไทยด้วยมาเบิ่งความยิ่งใหญ่อลังการฝากพี่น้องไว้นำครับผมสุดท้ายนี้ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเสี่ยเอ็ม Jo2 official ครับผมก็สิอัปเดตให้พี่น้องฟังเรื่อยๆครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ